โอเคสวัสดีครับอยู่กับช่องnapat 89นะครับวันนี้ ก็อยู่ที่วัดไร่ขิงนะครับทุกคนก็จะเป็น งานวัดประจำปีนะครับ ปีนี้ก็จะจับในเดือนเมษายนนะครับเมษา วันที่3ถึงวันที่11นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปดูได้เลยด้านในเลย ตรงนี้นะครับบรรยากาศ ประมาณข้างๆวัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนที่จะเข้าไปในงานนะครับทุกคน แล้วก็จะนั่งเรือไปนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะไม่มีที่จอดรถแล้วก็ มาจอดรถฝั่งนี้นะให้ดูนี่ที่จอดรถกว้างมากเลยนะครับค่าจอดรถ40 บาท แล้วก็นั่งเรือเข้าไปนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีเรือมาจอดรอไว้ครับแล้วก็เราจะข้ามไปฝั่งนู้น โอเคมีคนเข้ามาแล้วครับ ก็ก่อนจะเข้าไปนะครับก็ต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะครับทุกคน ให้ทุกคนได้ดูนะนี่ วัดอุณหภูมิก่อนนะครับทุกคน จืดโอเค ขึ้นเรือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ฝั่งนู้นเลยโอเคเจอกัน โอเคนะครับตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาถึงตรงนี้เดี๋ยวไปให้อาหารปลาก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเดินในงานเดี๋ยวให้อาหารปลาก่อนเราจะมาซื้ออาหารปลาก่อนนะครับ ตรงนี้ ซื้ออาหารปลาหน่อยครับ อ่ะเอาสีนี้ทุกคนสีชมพูด้วยนะฮะ นะฮะแล้วก็ไปกันเลยฝั่งนี้นะครับทุกคน โอ้ดูทุกคนเนาะ เอาลงตรงไหนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เขาให้ลงตรงไหนอะ ห้ามลงเขาไม่ให้ลงอะเห็นไหม ตรงนี้เขาไม่ให้ลงเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับมีที่หนึ่งทุกคนดูมาดูเลยไป นี่เขาลงมาฝั่งนี้แต่กล้องมันนี้ ดูอาหารปลานะครับมันก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ไม่รู้เขาทำมาจากอะไรนะ ลองชิมดูได้ไหม <laughs> กินไม่ได้ครับทุกคน โอเค นี่มีคนดูตรงนี้นะฮะ นี่ดูนะครับก็จะมีลงบันไดตรงนี้ เราก็จะเดินลงมาตรงนี้ฮะ โอ้ดูดิ ดอกฟ้า ดูนะครับนี่ดูปลานะครับทุกคนดูปลาเยอะมากเลยให้ด้วยให้หมดเลยวะ ดู โอ้ปลาเยอะมากเลยนะฮะทุกคนดู นี่ตากล้องถ่ายมาฝั่งนี้กัน เห็นไหมให้หมดเลยวะลองดูไหม ให้หมดเลยดูนี่ครับว้าวดูดิ โอ้ปลาเยอะมากเลยนะทุกคน ดูนะครับปลาตัวใหญ่มากเลย เขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ยปลาสวายใช่ไหม โอ้โคตรเยอะเลยอ่ะดู
ยังไม่ได้ให้เลย ให้แล้วหมดเลย